เกาะบีครับ เอ้า คุณมัวแต่ไปเขียนประดิษฐ์ประดอย
โอ้โห
เออ
ถึงผมทำเสร็จอะผมก็ได้น้อยกว่าคุณ
เอ้เอาแบบพองามน่ารักน่ารัก
พองามน่ารักน่ารักนะน่ารักน่ารัก
สวัสดีครับผมอยู่กับ Copter Matter Ranger ใน Know Math Ter EP สอง นะครับ วันนี้เช่นเคยนะฮะ เรามาอยู่กับพี่นายครั้งหนึ่ง แต่วันนี้นัดพี่นาย แต่พี่นายไม่มาสักที เนี่ย เฮ้ย เออเออ who are you
โอเปรปตะเพรอิตราดิปทางนันนี่
the เออ
ไม่ใช่ผมนายเองครับ
อ๋อนี่นี่นี่คุณนาย
คุณนายเองครับ
อ๋อนี่คุณนายอันนี้คุณพูดพูดพูดไทยได้ไหม
พุทธาพุทธาได้นิดหน่อย
ภาษาอังกฤษ
ไม่ได้เลย
โอ้ครับผมอ่ะยังไงเนี่ย
อ่ะ
วันนี้เหมือนเดิมมีธีมใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
ซึ่ง บอกไปมองคุณนายนี่ผมรู้เลยนะเนี่ยว่าธีมอะไร
ตีมอะไรครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นธีมนายพราน
แน่นอนเลยถูกต้องครับเดี๋ยวจะไปล่ายิงกระต่ายกันเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย อะไรแล้วสรุปมันคือธีมอะไร
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อยากรู้ครับ อย่าบอกนะว่าคุณจะโยนอากาศใส่ผม
เฮ้ยในบทเลยดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
หรือเปล่า
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหถ้าใส่พลังได้ขนาดนี้นะมันไม่ใส่ตัวเองเนี่ย
อ๋อเหรอโทษโทษโทษ
หนูคนละชุดเลยนะ
อ๋อแต่ผมเป็นกัปตัน ครั้งที่แล้ว
อืม
อี พี ที่แล้ว เดือนที่แล้วคุณแพ้ผมไป
น่าเสียดาย
ผมก็เลยได้ตำแหน่งกัปตัน
ไม่เป็นไรครับ
มาครอบครอง
ผมจะเป็นกาลาสีที่จะยึดตำแหน่งกัปตันเอง
ครั้งที่แล้วเรามีเกมใช่ไหมเรามีโจทย์ ครั้งนี้เราก็มีเหมือนกัน ไปพบกับโจทย์ของเรากันเลยดีกว่าครับ let's go
โจรสลัดเตอร์กับนายกะลาสีเป็นคู่หูนักล่าสมบัติที่โด่งดัง พากันตระเวนล่าสมบัติมาแล้วทั่วโลก และตอนนี้ก็เหลือเพียงเกาะเดียวที่รอพวกเขามาพิชิตอยู่ แต่ระหว่างเดินทางไปหาสมบัติครั้งนี้ ทั้งคู่ก็ได้เจอกับปริศนาลึกลับทั้งหมดสี่ด่าน ใครที่แก้ปริศนาได้มากกว่าจะเป็นผู้ชนะที่ได้สมบัติไป ส่วนคนแพ้จะได้รับบทลงโทษเป็นการเขียนหน้านะจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห แต่เราเป็นกะลาสีเรือ เราเป็นโจรสลัด การเขียนหน้ามันเป็นธรรมเนียมของเราใช่
เรื่องปกติอยู่แล้วมันคือวิถีของโจรสลัดแค่เขียนหน้ามันไม่คลามือหรอกว่าแต่ขอก่อนเลยได้ไหม
มันคือวิธีของ ใช่ ขอ ขอเขียนหน้าเหรอ
ขอกระดานก่อนตอนนี้เมื่อกี้โจทย์มาเมื่อกี้ไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย
อ๋อ ไปกะลาสี เอากระดานมาเฮ้ย
โอ้โหขนาดเป็นโจรสลัดยังมีเวทมนต์
อ้าว มันแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะ
เราเป็น Ranger MonkeyEveryday ทั้งที
แน่นอน อีกครั้งได้ไหม
ฮะ
หมายถึงโจทย์อะเมื่อกี้
จบ
<laughs> จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้อะไรนะโจทย์อะอะไรนะ
เออ
ขณะนี้มีลูกเรือหมายเลขศูนย์ถึงเก้ายืนอยู่ด้านหน้าคุณ พวกคุณต้องเลือกลูกเรือมาสี่หมายเลข โดยทั้งสี่หมายเลขนี้เมื่อนำมาบวก ลบ คูณ หรือหารกันทั้งหมด ต้องได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ เท่านั้น แต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้บวกกับคูณด้วยนะ คำถามคือ คุณจะเลือกหมายเลขไหนกันบ้าง คำตอบของข้อนี้ตอบได้หลายแบบ ใครตอบได้หลายแบบมากที่สุดภายในหนึ่งนาที คนนั้นชนะ
ผมได้ทั้งหมดสิบห้าแบบครับผม
คุณโชคุณโช คือผมมาจริงๆผมก็ได้เยอะ
เอ้าผมใช้ตามสูตรเป๊ะๆตามกฎที่คุณให้อ่ะคุณโชว์คุณก่อน
คือมีคูณมีบวก
อ่าคุณโชว์คุณก่อนเดี๋ยวผมบอกวิธี
ผมไม่โกงไง ผมพยายามใช้ possibility
<laughs> ผมอะ
ที่เป็นไปได้
ผมว่า possibility ที่สุด
สิบสี่ล้านวิธี
อ่ะโดยเรื่องมันดี
โดยเลือกมาแค่หนึ่งวิธี
ไม่ใช่ผิดเรื่องไม่ใช่ด็อกเตอร์สเตน
<laughs> มันมัน มันมันมันพยายามแบบคิดอันที่ยากๆก่อนไงนึกออกไหมแต่ว่าอันที่มันเป็นทางลัดอะเรามาคิดได้ทีหลังเออ
อ่า เก้า อ๋อก็อ๋อก็เลยมาทีหลัง
เออมาทีหลัง ของคุณมันหกหกหนึ่งหกหกสี่ยี่สี่ผมแปดแปดแปดสามยี่สี่
อ่า ใช่แล้วก็มาบวก แล้วก็มาบวกไล่เรามาเรื่อย
เหมือนกันวิธีเดียวกัน แต่ว่าผมไปคิดเออมาช้าไปหน่อยอ่ะเอาไว้ว่าผมยอมครับ
ๆมาช้าไป ก็จบไป
คุณหัวหมอว่าไง คุณคิดได้ก่อน ถือว่าคุณก้าวขาข้างหนึ่งเข้าเกาะแหละ
อ่า แน่นอนไปละนิ้วนิ้วเท้าอ่ะ
ส่วนผมยังสั่งการอยู่บนเรือ
ผมเนี่ยไปละเท้าจุ่มน้ำละ
ได้ได้ได้ขอติดไว้ก่อนเขียนหน้า ผมโดนแล้วหนึ่งขีด
นี่
อุ้ย
เขาเขายังไม่ได้บอกเลยขีดเดียว
ขีดเดียว
<laughs> ขีดเดียวหมายถึงแบบอ๋อ
ผมบอกเองผมเป็นกัปตัน
ได้
ผมบอกเอง
เดี๋ยวขีดเดียว
ทีละขีดอ่ะ
ก็คือขีดอย่างนี้
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ
อ่ะมาข้อต่อไปดีกว่ามาดูซิว่าเราจะเจอปัญหาอะไรกันอีก
มา
พวกคุณเลือกลูกทีมกันเสร็จแล้ว ก็ต้องหาเส้นทางไปเกาะต่อ แต่ตอนนี้ใกล้ๆพวกคุณมีอยู่สองเกาะ คือเกาะ A และเกาะ B เกาะหนึ่งเป็นเกาะร้างที่มีสัตว์อันตรายอยู่เต็มไปหมด ส่วนอีกเกาะคือเกาะสมบัติที่กำลังตามหา โดยคำใบ้คือ เกาะสมบัติจะอยู่ใกล้คุณมากกว่า พิกัดที่คุณอยู่ตอนนี้คือจุดศูนย์ศูนย์ พิกัดของเกาะ A อยู่ที่ลบเก้า สิบสองและเกาะ B อยู่ที่แปด ลบสิบห้า คุณจะเลือกไปเกาะ A หรือเกาะ B แอบใบ้ให้ว่ามีเกี่ยวข้องกับกราฟและพีทาโกรัสด้วยนะ
เอ่อเกาะ A
เรา
เอ๊ะเกาะ
เออ
A เป็นเกาะร้างเกาะ เกาะใดเกาะหนึ่งเป็นเกาะร้าง โอเค เป็นจังซี่
ผมตอบครับ เกาะ B ครับ เอ้า <laughs> สงสัยผมวาดกราฟไม่ตรง
<laughs>
ทำไมอ่ะแล้วทำไมเกาะเองใกล้กว่ามันเป็นไปได้ไงอ่ะ
เกาะ A สิบคือระยะทางสิบห้าเกาะ B ระยะห่างสิบเก้าป่ะครับ
เกาะบีระยะห่างสิบเจ็ดค่ะ แต่ว่าตอบเกาะเอสิบห้าถูกต้องค่ะ
น่า
เอ้ย
เป็นไงล่ะครับผมบอกแล้วผมมาเตรียมตัวมา
อ่ะผมยอมรับนะว่าคุณเตรียมตัวมาดีจริงๆวันนี้คุณแบบกะมาฆ่ากัปตันเลย
อ่ะงั้น แน่นอนครับผม
สองข้อผมโดนไปสองทีแล้วเนี่ย
แน่นอน
แต่ก่อนที่เราจะไปเอ้ยเราจะไป ขึ้นเกาะเนี่ยเราจะไปเกาะต่อไปเนี่ย คุณช่วยสอนผมหน่อยได้ไหม
<laughs> ยินดีครับจะได้แบบให้น้องๆรู้ด้วยเลย
จะได้ให้น้องๆรู้และเข้าใจผมงงอยู่เลยว่าเมื่อกี้ทำไมผมถึงเกาะบีใกล้กว่า
อ่า อ่าพีทาโกรัสครับคือสูตรของสามเหลี่ยมมุมฉาก
ครับ สามเหลี่ยมมุมฉากฮะ
มันวาดด้วยอะไรนะครับ วาดสามเหลี่ยมมุมฉาก
สามเหลี่ยมมุมฉาก
อ่า อ่าเขียนนี้เป็น A ครับ
นี่เป็น A ครับ
นี่เป็น B ครับ
นี่เป็น B ครับ
แล้วก็นี่เป็น C
นี่เป็น C ครับ
อ่าโชว์น้องๆหน่อยครับ สูตรของพีทาโกรัสคืออะไรครับพีทาโกรัสกล่าวไว้ว่า A กำลังสอง
A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C
บวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสอง
กำลังสอง
ดังนั้น คุณรู้แล้วว่า อันเนี้ย
อ่า
มันคือ A เท่านี้ B เท่านี้แล้วคุณหาระยะห่างอยู่
อ่า ครับ อ่า
คุณก็เอาลบเก้ากำลังสองบวกด้วยสิบสองกำลังสอง
สอง บวกสิบสองกำลังสอง
แล้วก็เท่ากับ c กำลังสอง
C กำลังสอง
พอ square root มาก็จะได้
อ่า
ระยะห่าง นั่นแหละ
square root ก็เป็นอย่างนี้
yeah
อ่า
ขอแค่เรารู้แนวคิดของมันหลักของมันแล้วเราก็ไปประยุกต์ใช้ได้
อ่า อย่างนี้นี่เอง เตรียมตัวมาดีครับ
เตรียมตัวมาดีบอกแล้วผมไปเรียนใน
อืม
MonkeyEveryday มาครับ
อ่ะเมื่อกี้คุณนำเรือไปถึงเกาะที่มีสมบัติแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ขานี่ลงไปแล้วข้างหนึ่งด้วย
เหยียบชายหาดแล้วตอนนี้
ผมยังสั่งการอยู่บนเรืออยู่เลยแต่ผมจะไม่ยอมผมจะตามคุณไปมา
เหยียบชายหาดแล้ว ได้ดิครับ
ครับผม
ไป
พวกคุณเข้ามาในเกาะแล้ว ก็ได้เจอกับถ้ำที่ด้านในมีสมบัติอยู่ แต่ที่ปากทางเข้าถ้ำถูกปิดไว้ด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ และมีไม้พวกนี้ปิดทับไว้อีกที พวกคุณต้องย้ายไม้สองท่อน เพื่อทำให้มันกลายเป็นเลขสามหลักที่มากที่สุด
จากคำนวณมาเป็นปัญหาเช้า เฮ้ยคุณเสร็จก่อนเหรอ
ผมย้าย <laughs> คำตอบครับผม
อ่าของ
นี่
ของคุณคอปเตอร์ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย คุณน่ะช้ากว่าผม คุณมัวแต่ไปเขียนประดิษฐ์ประดอย
โอ้โหถึงผมทำเสร็จอะผมก็ได้น้อยกว่าคุณ
เออ ทำไมทำไมไหนคุณย้ายยังไง
ผมได้เป็นเก้าแปดเก้า
เอ้ย คุณคุณน่ะไปคิดเยอะเกิน เมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะเนี่ย
ครับ
แปดศูนย์ห้าใช่ไหม
ครับ
ผมก็แค่ย้ายอันเนี้ยมาเติมตรงนี้นี่
ปึ๊บนี่
แล้วลบอันนี้ออกฟึบใช่ไหม แล้วผมก็ลบอันนี้ออกฟึบย้ายอันนี้มาวางตรงนี้
โอ้โห จีเนียส
Genius สมกับเป็นกัปตันเรือ
โอ้โห
Genius
ผมยอมให้ท่านหนึ่งขีดครับผมเฮ้ยวันนี้ถือว่าสัปดาห์นี้เราเตรียมตัวกันมาดีทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยเตรียมตัวมาดี
ตอนเดือนที่แล้วนี่คือ โอ้โห เจอคำถามทีหน้าซีดเลย
อืมแต่เดือนเดือนที่แล้วคุณแบบไอ้นี่ไงคุณแบบ
เบลอๆอยู่
แบบเบลออยู่คุณยังแบบ
ใช่
ตกใจอยู่ที่ต้องมาเจอกับ
เข้าใจ
Matter Ranger อย่างผม
ใช่ ผมไม่นึกว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรขนาดนั้น
ใช่ถึงคุณจะเป็นผู้จัดการแต่คุณไม่เคยมาประชันกับเรามาก่อน อืมมา
ต่อไปครับ
ตอนนี้พวกคุณเข้ามายืนอยู่หน้าหีบสมบัติ แต่ต้องถอดรหัสอีกแล้ว ให้คุณแปลงตัวอักษร J L K H B V B S B O V A X และ V เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ สิบสี่ ตัวที่ใช้เปิดหีบสมบัติได้ โดยที่ A เท่ากับ ศูนย์ B เท่ากับ หนึ่ง C เท่ากับ สอง D เท่ากับ สาม ไล่ไปจนถึง Z เท่ากับ ยี่สิบห้า เมื่อแปลงอักษรที่กำหนดให้ออกมาเป็นตัวเลขได้แล้ว ต้องบวก สาม เข้าไปด้วย เพื่อถอดรหัสออกมาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษในตอนสุดท้าย
โอ้โหสิบสี่ตัว คำศัพท์สิบสี่ตัว
<laughs> ผมได้คำตอบแล้วครับ
เรียงเป็นคำได้แล้วเหรอ
แล้วผมขอตอบว่ารหัสลับที่ใช้เปิดโกะสมบัตินี้นั่นก็คือ MonkeyEveryday ครับ
โอ้โห ไหนขอดูสมบัติได้ไหมครับคอปเตอร์เขา
เออ และสมบัตินั้นก็คือ
โอ้โหอิ่มอร่อยเลยทีนี้ อิ่มแป้ทั้งลูกเรือมีกี่ชิ้นนะ ได้พอดีอ่ะคนขับกัปตันอะไรนะ
เออคนขับกัปตันคนชักใบสมอเรือ
เอออิ่มพอดี ยังไม่พอกับที่คิดคำนวณตั้งแต่ข้อแรกเลย แต่ไม่เป็นไรเราได้ความรู้
ไม่เป็นไร คำรู้
ครับอ่ะคุณ
แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าทำไมถึงคิดได้คำเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเชิญเลยครับ
คือเมื่อกี้ผมสังเกตคือเขาบอกว่าพอได้ตัวหนึ่งอ่ะมันเป็นเลขใช่ไหม
ครับ
เป็นเลขเสร็จปุ๊บเราต้อง
บวกสาม
บวกบวกสามอีกแล้ววนกลับ ผมก็โอเค ตัว J ปุ๊บสามตัวถัดไปมันคือตัว M อ่ะตัว L ปุ๊บสามตัวต่อไปมันคือตัว O เอ้ยตัว K ปุ๊บสามตัวต่อไปมันคือตัว N อ่ะเริ่มแล้วเริ่มเริ่มมาแล้วอ่ะตัว
เริ่มมาละเริ่มละ
H อีกอ่ะตัว K มา monkey แน่แน่ monkey แน่ๆเสร็จอ่ะเฮ้ยตัว B มันมีหลายตัว B เนี่ยเติม E แน่นอน
นี่ใช้คำซ้ำ
ใช่ใช้คำซ้ำ B เติม E แน่นอนตัว V เท่ากับ Y เฮ้ย มาเติม Y เสร็จปุ๊บ อ้าว แน่นอนเลย everyday แน่ๆ จบเลยครับ
สุดยอดจริงอะไรที่มันเป็น MonkeyEveryday คุณคอปเตอร์นี่คิดไวมากๆเลย
ไวมากครับ เอาเป็นว่าสรุปนะพี่นาย
ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวลาแฮ่
ขอบคุณมากที่แก้ให้ เดี๋ยวคุณเขียนให้ผมก่อน เพราะว่า เมื่อกี้สองข้อแรก
สองข้อแรกสองข้อแรกเบาๆฮะ
สองข้อแรก เบาเบา
เบาๆ
เบาเบาๆเอ้ยเอาแบบพองามน่ารักน่ารัก
เบาๆ พองามน่ารักน่ารักนะน่ารักน่ารัก
น่ารัก อื
อ่า
มอ่า
เปลี่ยนเรื่องให้
เปลี่ยนเรื่องให้
เปลี่ยนจากแจ็คสเปโร่มาเป็นโจ๊กเกอร์แทน
โจ๊กเกอร์อุตส่าห์พยายามจะแบบอ๋อมึงปากลนปากล่างดีอะไรอย่างงี้ไม่นะ
อ่า ใช่
ได้คุณกะลาสี คุณเจอผมกลับแน่
ยังไงครับเออมันจะมีแบบเทคนิคการที่แบบว่ากรีดอายนะเดี๋ยวผมจะกรีดให้คุณเองผมอะแบบช่างแต่งหน้ามือหนึ่งมีข้างเดียวนะอีกข้างหนึ่งขาด
เรียบร้อยครับผม
อืม
บอกแล้วผมว่าช่างแต่งหน้ามือหนึ่งเอ้ยแต่ว่าพูดถึงจะว่าไปนี่ก็สนุกสนานเหมือนกันนะ
อืม
คือไม่เคยคิดมาก่อนว่าพอมามานั่งทำเลขอะไรเงี้ยมานั่งโจทย์อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเออเลขมันก็เป็นเรื่องสนุกสนานได้เหมือนกัน
ใช่
เฮ้ยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
แล้วอย่างคือถึงแม้คุณเตอร์จะไม่ได้เริ่มกลับไปอ่านหนังสืออะไร มันก็ยังจำได้อยู่ในหัว
อ่ะ ใช่ใช่มันยังมีอยู่ในหัวบ้างบางอย่างลืมไปหน่อยอย่างเมื่อกี้เราที่เราทำตรีโกณกันใช่ไหมพีทาโกรัสกันอะไรเงี้ยเมื่อกี้มันก็แบบมีหลงลืมไปบ้างจริงซึ่งก็เคยบอกไว้อยู่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ถนัดแต่ว่าพอเมื่อกี้แบบเออสอนปุ๊บเอ้ยมันเข้าใจง่ายจริงๆนะมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่มันจับต้องไม่ได้ขนาดนั้นแล้วจริงๆแล้วอ่ะ
อ่ะพีทาโกรัส ครับ
มันอาจจะได้ใช้ในชีวิตจริงด้วยนะ
อ่าจริงครับผมเห็นด้วยว่ามันอยู่ที่วิธีการเรียน
อ่ะ ต้องนะ อืม จริง
กับวิธีการจดจำหรือว่าเทคนิคต่างๆ ซึ่งทั้งหมดเนี้ย
อ่ะจริง
ใน MonkeyEveryday มีครับ ก็คือเราสามารถเข้ามาได้เลยใน
อ่า
monkey everyday dot com ตาม channel ต่างๆ
อ่า
มีสอนอยู่ตลอด แนะนำครับ แนะนำเลยดีจริงๆ
ดี
แต่ถ้าเกิดอยากจะพบการคำนวณเลขแล้วก็ปริศนาต่างๆ
ผม อืม
ที่สนุกแบบนี้
อืม
ก็มาติดตามเราได้
ต้องครับ Monkey Everyday
คอมคอมเมนต์กันมาเยอะ
คอมเมนต์มาเยอะๆอยากให้แบบว่าเอ้ยอยากให้เราผจญโจทย์อันไหน
อ่า ในธีมอะไร
ในธีมอะไร
ได้
อยากเจอโจทย์เลขยากแค่ไหน จัดมา
จัดมาพิมพ์มาเลยครับ
พวกเราจะมาไขคำตอบให้เอง
เพราะเราจะคัดไม่เอาอันนั้น
ไม่เอาอันนั้นเราจะเอาออกไป
<laughs> ยากไป เอาแค่ประถมพอ
อืม
<laughs> มันยากไปไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ใช่ธีม
อ่า
maid มาอะไรเงี้ยนะ ใส่กันมาเป็นแบบโหเจ้าหญิงดิสนีย์เอลซ่ากันเลย
สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งครั้งหน้าขอมาเป็นธีมแบบว่าพวกตัวมาสคอตใหญ่ๆนั่งกันอย่างเงี้ยแล้วก็มองไม่เห็นกระดาน
อ่ะ แล้วก็นั่งอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เออเตอร์ยังไงเดี๋ยวเนี่ย
ยังไงดีครับ
เฮ้ย อ่ะ แต่ก็สนุกกันใช่ไหมล่ะครับ
ครับผม
ก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าอ่ะ
ได้
เราก็จะติดตาม เอ่อ ช่องทางของเตอร์ได้ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ครับผมก็ Instagram นะครับผม ccopter นะครับผม Facebook Fanpage หรือว่า Twitter ซี ที อาร์ สอง ดี เอ บี นะครับผมแล้วก็ค่าย Star Hunter Entertainment ครับผมทุกช่องทางเลยฝากติดตามด้วยและที่สำคัญก็ติดตามบทบาทของ
อืม
Monkey Ranger Matter Ranger นะครับผมใน MonkeyEveryday ด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ ในได้ทุก channel เลยครับ ทั้ง Facebook ไอ จี TikTok Twitter แล้วก็ YouTube อันนี้ นะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับผม
เดือนหน้า
สัปดาห์หน้าเดือนหน้าเดือนหน้าผมรับรองเลยว่าผมจะเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้ผมจะไม่พลาดทุกโจทย์ไม่พลาดทุกสมการ
โอเค เจอกันใหม่กับความสนุกครั้งหน้า ผมกับเตอร์ขอตัวลากันไปก่อน
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ออกเรือแล้วครับบ๊ายบายครับ
ไปเรานั่งเรือกลับกันดีกว่า
บาย
อย่าลืมอย่าลืมช็อกโกแลตกลับไปด้วย เอ้ย ไม่ใช่เหรียญทองเหรียญทองเหรียญทอง
เก็บสมบัติเก็บสมบัติเก็บสมบัติ ไป
ไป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 